มาทุกท่านแล้วขอไฟ ขอไฟหน่อย มาทุกท่านเลยเหรอพี่ ไฟ มึงกลับไป Holy อีกแล้ว ไฟหน่อย อ่ามึงลงไปเจ็ดมึงไม่มาเลยไฟ มึงมาทุกธาตุยกเว้นไฟ เห็นกูเป็นวิสาหรือยังไงเนี่ย ไฟมา ไฟมา มาทุกธาตุมาทุกธาตุเลย ยกเว้นไฟ wind ก็มา earth ก็มา อ่าแปดโบนัส อืม Holy earth เออ ghost แม่ง <laughs> มาทุกธาตุยกเว้นธาตุไฟ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาตีบวกอีกแล้ว ทุกวันเลยหรือไงเนี่ยพระเจ้าจอร์จวันนี้เป็นตัวของคุณฟิล์มครับ อ่าเป็นเอ่อเป็นเพื่อนเป็นพี่นะครับ เป็นสุลต่านอ่าก็ฝากนะครับ ให้ผมตีบวกว่าจะเอาขึ้น refine เจ็ดนั่นแหละ อืมสามชิ้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นเจ็ดไหมนะครับส่วนอาวุธก็เออมันอยู่หกอย่างนั้นแหละนะครับ แล้วก็มีออฟแมวด้วยนะครับออฟแมวหกร้อยสี่สิบก้อนนะครับออฟก็จะออฟไฟ คุณฟิล์มเขามีไฟอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าให้เอาไออันเนี้ยขึ้นมาอีกอันนึงเปิดไฟอันนึงขึ้นมาว่างั้นเถอะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่ออฟแมวก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสวัสดีทุกคนด้วยนะ ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะอยากเติมเกมนะครับแบบราคาถูกไม่แพงเลยเติมเองเนี่ยสามพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมครับสำหรับแพ็คใหญ่ แต่ว่าถ้าหากเราเติมกับเพจ overtopup นะครับจะเติมเพียงแค่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เราสามารถทักไปเติมได้ตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับ เราสามารถแอดไลน์นะครับ at over underscore top up หรือว่าทักเข้าไปที่แฟนเพจ overtopup ได้เลยนะครับร้านนี้บอกเลยว่าบริการดีเติมถูกปลอดภัยนะครับเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ว่า rate โปรโมชั่นเนี้ยเติมได้เฉพาะ สิบ โมงถึง สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผม เริ่มที่ออฟแมวนะ เดี๋ยวจะมีตีบวกประดับด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำลำโพง โบ๊ะเข้าไป นี่โบ๊ะเข้าไปก่อนเลย โบ๊ะเข้าไปหนึ่งหนึ่งนี่ชิวๆนะครับเฮ้ยเริ่มแล้วกูหันกลับไม่ได้แล้วปั๊บเฮ้ยสองเลยมาถึงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้โหอีกทีนึงแล้วก็ย้ายแนวดีไหมไม่ย้ายหรอกนะครับ ขึ้นลงสัตว์เลี้ยงสองไปสองไปสองไปจริงๆออฟไฟล่ะไอหกร้อยกว่าอันเนี่ยโคตรแพงเลยนะเพื่อนๆหกร้อยกว่าอันดูคิดดูก้อนละหมื่นสองอ่ะหมื่นสองตีไปเท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองคูณคูณหกร้อยเที่ยเจ็ดล้านสองคุณฟิล์มให้ผมกดเจ็ดล้านสองโอ้โหขอบคุณมากครับสำหรับตัวละครตัวนี้ไปฮะต่อเลยทีนึงไม่ละอ่ะอาเตียช่วยด้วยปื๊บนั่นไงเฮ้ยอาเตียช่วยได้ว่ะขึ้นลงสัตว์เลี้ยงว้าวว้าวว้าวไปยาวๆรัวๆไปครับไม่ลีลาเอาไฟไว้ก่อนแล้วกันนะเวลสองเอามาทำไมเดี๋ยวก็ต้องกดขึ้น ไปรัวๆเลยครับ ไปรัวๆเชี่ยแม่งลงหนึ่งเลยอะ ไปครับผมโอ้ หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไหนลองขี่ไก่ดูสิ ผมราคาชุดอโปมากเลยว่ะ สิบสี่แพ็คนอนหน่อเหรอ ฟิล์มสุดยอด ไปดีฮะ สลับขึ้นหน่อยดีกว่า สลับกันหน่อยดีกว่าเวลสามไป อืมถ้าช่วงมันขึ้นให้รีบกดจริงเหรอ ได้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 เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ปึ๊บกด <laughs> ยัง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 ไม่ได้ อืมทีนึง โอเค โป๊ะขึ้นมาเวลสี่สวยครับกดตีไหมยัง สี่ สี่ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ผ่านไปห้าสิบกว่าก้อนแล้ว สี่มา สวยครับ เฮ้ยสี่แล้วนะขึ้นสู่เอ่อเข้าสู่ช่วงกลางแล้วนะฮะเพราะว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเรทแล้วจากสองเป็นสี่ก้อน โอ้โห มันจะไปเริ่มเจ็บไอ้ตรง สี่ถึงสิบแน่เลยอือ อือไป เรียบร้อยสวยเสียไม่เยอะเสียไม่เยอะเสียไปเท่าไหร่ทั้งหมดเจ็ดสิบก้อนเจ็ดสิบก้อนนะครับเจ็ดสิบก้อนเท่าไหร่อ่ะเจ็ดหมื่นโหก็เยอะอยู่อ่ะจริงๆ นะโอเคครับคุณเบนซ์ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆคอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขอโทษนะเดี๋ยวขอแบบรีบทำตัวนี้ก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอแบบตั้งใจทำตัวนี้ก่อนขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ได้อ่านนะครับ ไปห้าเลยดิฮะไม่สวยเลย โป๊ะ หืมโป๊ะเออ ห้ามาดี คนมันจะเติบโตอ่ะ ดูดิหกร้อยก้อนมันจะเท่าไหร่ ครับวันนี้ต้องบวกเจ็ดด้วยนะ ไปดิโอ้โห ไปห้าหน่อย ห้าหน่อย แม่ โป๊ะห้าไปเออ ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยสูตรจิ้มวนนี่มันคืออะไรเนี่ย <laughs> สูตรจิ้มวนก็มาเฉยเลยอะ สูตรจิ้มวนมาเฉย ปื๊บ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 ไป เฮ้ยสูตรจิ้มวนว่ะเฮียหนึ่งสองสามขอโทษครับคำหยาบ ไปหก กลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูตรจิ้มวนติดเฉยเลยอะอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ไม่ มันรู้แล้วมันรู้มันรู้สูตรแล้วแหละมันเล่นเป็นมันเล่นเป็น มันเล่นเป็น อืม ทีละสี่มันกดหกหกหกแล้วว่าหกหกหกแล้ว โหเสียไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าสิบเก้าสิบร้อยไปเสียไปร้อยยี่สิบก้อนแล้วปะ ร้อยสามสิบดิเออร้อยสามสิบก้อนละต่อครับต่อครับ
Infuse your accessory with new power.
ยังไม่พอเวลหกมันน้อยไป เฮ้ย เฮ้ขึ้นเจ็ดเลยว่ะ เอ้ยยาวไปยาวไปยาวไป โอ้โหอโปอโปช่วยหน่อยเร็วอาเตีย สูตรน้ำซุปของเตียเวลเจ็ด เฮ้ ดวงโคตรมา ปึ๊บ โอ้โหยังสวย ขึ้นขึ้นขึ้นกดอีกขึ้นโอ้โหเย็ดเค กดครับ สูตร อืมพักก่อนอันนี้พักก่อน เฮ้ย โคตรเลยคุณเอ็มลีลา ขอโทษคุณเบนขอโทษขอโทษขอโทษที่ลีลานะครับขอโทษผมมันไม่ใช่ตัวผมอะผมผมเกรงใจผมเกรงใจคุณเบนไม่อยากแบบคลิกรัวๆนะ อือแปดมาดิเออเนี่ยแหละเค เค สิบไป เก้าดิเก้าพูดผิดเก้าไป เก้าไปไม่ได้แล้วต้องพักก่อนแล้ว อ่ะสลับสลับ
New power. Now.
เก้ามา เก้าไป ไฟ enchant เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไฟก่อนเอาไฟก่อนถ้ามันขึ้นค่อยว่ากันแล้วแต่สี่ร้อยก้อนผมคิดว่ามันน่าจะสิบอยู่แหละ ปื๊บ ปื๊บ โหยอันนี้ไม่ขึ้นแล้วว่ะไฟ อือหือ ไฟมาโอ้โห อาเตีย สูตรน้ำซุปของเตียหน่อยเร็ว
Now.
เร็วๆโอ้โหเร็วๆเตีย เตียไป เตียไปทีนึงอือหือ เฮ้ยอย่าบอกนะ อยู่แค่นี้ไม่ได้นะเฮ้ยสามร้อยสี่ร้อยก้อนไม่เอานะ ก้าวมาหน่อยโอ้โห รีได้ไหมรีเป็นอันนี้ก่อนโอเค เมื่อกี้มันน่าจะแบบ พอยซันไม่อยากไปจากเรา
Use your accessory with new power. Now.
ก้าวมา ไปอันอื่นก่อนก็ได้วะ อือหือ ผมว่าเอาอันเดิมดีแล้ว อันเดิมดีแล้ว โป๊ะ อ่า โอ้โหเริ่มเจ็บแล้ว ไฟเริ่มไม่มาแล้วว่ะ เชี่ย เอาแล้วเอาแล้ว อีกทีนึงแต่ว่ามันตามอันอันเก่าเกือบจะทันแล้วนั้นเอ้ยทันแล้วนี่หว่า ทันแล้วนะ อือหือไฟมาหน่อยดีลูกพี่ โอ้โหพี่จะไม่ขึ้นก้าวขึ้นไฟเลยเหรอ ไป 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 แล้วมันรู้ด้วยนะว่ากูจะเอาไฟไฟไม่มามาหมดทุกท่านเลยฮะเพื่อนๆอ๋อมันเห็นชุดสุลต่านอ่า water ไปเปลี่ยน อือหือ อือหือ เนียนประกาศด้วย สูตรนี้มาดิเออขึ้นเก้าหน่อย เออ เออเออ สวยเว้ยแปดเก้าแปด แปดเก้าแปดได้ไฟมาสวยสวยเอาไงดีวะ เอาไงดีอันนี้เป็นแปดเก้าแปดอันนี้เป็นแปดเจ็ดแปดแก้อันนี้ขึ้นมาก่อนดีกว่า เตรียมยืนกดสักที <laughs> ไม่ได้ผมไม่ใส่กางเกงดิผมใส่กางเกงในอยู่ตอนเนี้ยก็คือเห็นหำตรุงเลยแหละนะครับอันนี้แก้แก้เป็นแปดขึ้นมาก่อนดีกว่า เนาะเพราะว่ามันใช้แค่สี่อยู่ ไปครับ อือหือ แม่ จริงๆเลย
The Hymn of Scruff shall infuse your accessory with new power. Now.
แปดมา ไอ้ยา แม่ มันไม่เฮงอะดิมันต้องแบบ เออ เฮงเฮงหน่อย
The Hymn of Scruff shall infuse your accessory with new power.
แปดขึ้นมาแปดขึ้นมาแปดขึ้นมาดิไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะ สวัสดีคุณสยุทธด้วยนะครับสวัสดีครับขอดูกางเกงในไอ้บ้า <laughs> ได้มาถือว่าคุ้มนะเนี่ยเก้าเก้าเก้าแปดเก้าแต่จริงๆอยากได้เป็น สิบ นะฮะ โอ้โห อืม แปดไหม แปดหน่อย สามสอง ไปครับอืมไปครับแปดมาแล้ว แปดมาแล้วแปดมาแล้วจะย้ำทำไมเนี่ย โอ้โหรัว โอ้โหรัวทีนึง อีกมาทุกท่านแล้วขอไฟขอไฟหน่อย มาทุกท่านเลยเหรอพี่ไฟมึงกลับไปโฮลี่อีกแล้วไฟหน่อย อ่ามึงลงไปเจ็ดมึงไม่มาเลยไฟมึงมาทุกธาตุยกเว้นไฟ เห็นกูเป็นวิสาหรือยังไงเนี่ย เอาว่ะ ไฟมา ไฟมา มาทุกธาตุมาทุกธาตุเลยยกเป็นไฟวินก็มา earth ก็มา เอาแปดโบนัสอืม holy earth เออ ghost แม่ง <laughs> <laughs> มาทุกธาตุยกเว้นธาตุไฟ เปลี่ยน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  เหลืออีกโอ้โหเหลือสิบเอ็ดที บับเข้าไป บับเข้าไป water เฮ้ยน้ำก็มาแล้วพิษมาอีกแล้ว เจ็บว่ะ <laughs> ไม่เจ็บหรอกมันมันก็คุ้มแหละมันได้มันได้ไอ้ไอ้เมื่อกี้มาคุ้มอยู่นะ โอ้โหมึงรู้ได้ไงว่ากูเล่นไฟวะหรือว่าเพื่อนมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกไม่กี่ที เหลืออีกไม่กี่ทีเอง โอ้โห หรือว่าเพื่อนมันอยู่มันเลยรู้
Shall infuse your accessory with new power.
ทีเดียว แม่ ไป โอยสั้นอีกแล้ว เออไปโอเค นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผมไฟหายไปช่องหนึ่งนะไฟหายไปช่องหนึ่งแต่ว่าก็ได้ไฟกลับมาเดี๋ยวถ้าตีบวกตังเหลือเดี๋ยวมาตีเพิ่มนะครับ ถ้าตีบวกเหลือเดี๋ยวมาตีเพิ่มให้โอเคเอ้ยเดี๋ยวมาออฟเพิ่มให้เพราะว่าเดี๋ยวไปตีบวกเพิ่มอีกตีบวกประดับก็จะบวกเจ็ดอยู่นะครับมีมีงบอยู่ เอ่อสิบคลิกแล้วก็มีอยู่สองล้านนะครับน่าจะได้อยู่แต่เดี๋ยวขอย้ายออฟไฟให้ก่อนเรียบร้อยนะครับ ไฟมาแล้วนะครับไฟมาแล้ว ก็เหลือแค่แก้อันเดียวเนาะแก้แค่ช่องเดียวอ่าถ้าอันนี้ไม่ติดเดี๋ยวย้ายไปพายอนเลยส่วนมากผมตีพายอนติดทางนั้นเลยนะ ทั้งตัวแอดแล้วก็ตัวคนอื่นนะครับอืมอ่ะรอก่อน ถ้าไม่ติดปุ๊บตีปั๊บนะครับ ไม่ติดปุ๊บตีปั๊บ ไป ปุ๊บ โอ้โห การแตกหายด้วยรถอีกกูไปพายอนแล้ว โอ้กิฟเฟนคุณซี เอาแล้วทำผิดแล้ว เอาแล้วเอาเครื่องคิดเลขบังเหรอขอโทษขอโทษ ลางไม่ดีแล้ว แก้หกก่อนไอ้แก้แก้ห้าขึ้นหกก่อน ถ้าไม่ติดถ้ามันลดอ่ะผมจะตีแมงวันเลยนะโอเค ไปดิครับ ปึ๊บ อ่า กูมันนักระเบิดตัวคนอื่นชัดๆเลยอ่ะ ทำไมตัวของคนอื่นตีไม่ติดเลยวะ ของตัวเองนี่ขึ้นเอาขึ้นเอา เดี๋ยวผมเนี่ยตีของคุณฟิล์มแตกเดี๋ยวผมไปตีตัวผมเองอีกเนี่ย ทำของแรงมันก็แพงตรงทำของตี ย้ายสามแนวแล้วก็กดเข้าฉากใหม่นะครับ แล้วก็ล่อแล้วก็ตี ตัวแอดผมทำแบบนั้นอ่ะขึ้นเจ็ดไปสี่ชิ้น ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ แม่ แม่ อะไรนี่ ไอดีคนอื่นโคตรเละ <laughs> ไอดีตัวเองติด ไม่นะ อันนี้มันคือไอดีผมต้องคิดแบบนี้เว้ย มันคือมันคือไอดีผมนะต้องคิดแบบนี้นะ ถึงจะติดปะเออ โอเคเดี๋ยว ไปรัวๆเลย ไม่ยงไม่ย้ายแนวมาละ ขากบขึ้นเจ็ดนี่ฮาเลยนะคิด damage ขึ้นมาแบบเยอะเลยนะ ขึ้นมาสิบเอ่อสิบหกเปอร์เลยนะ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่ โป๊ะมันแหละไปครับ ปึ๊บ เอาจริงเหรอ มัน มันไม่รู้ไงเราเป็นสุลต่าน เออ มันไม่รู้มันไม่รู้ โคตรยับ มันไม่ลดแสดงว่ามันจะขึ้นเอาใช่เหรอ <laughs> โอเคครับผม แสดงว่ามันจะขึ้น รออีกที อันนี้ลองประดับเด็กบ้างดีกว่าขึ้นหกเหมือนเดิม ปุ๊บ นั่นแหละสวยไปครับ ยากเกิน อ่ะฮะ รอดูชุดก่อนครับไป เอาชุดสึกติด เอาติดสี่เอ็ดกากูเอาไม่เป็นไรติดรัวๆไป ถ้าเราแบบว่าเปลี่ยนไม่ล่อเลยอ่ะถ้าเราแบบว่าไม่ล่อเลยอ่ะ เอาไงดี ปึ๊บ ผมว่าแม่งขึ้นเก้า ตีล่อของให้ติดหนึ่งทีแล้วตีของหลักจริงเหรองั้นเมื่อกี้ติดปุ๊บไป อ้าวเฮ้ยสูตรชยุทธแม่งของจริงว่ะสูตรชยุทธแม่งของจริง <laughs> สูตรชยุทธแม่งของจริงได้แม่งของจริงเลยว่ะโอ้โห มาอีกทีนึง ปึ๊บ ไม่ติดเอาแบบติดใช่ป่ะงั้นอีกทีนึง ไม่ติดว่ะ แม่ไม่ติดแล้วเปลี่ยนสูตรมันรู้ตัวแล้วแหละผมว่าปึ๊บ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 เสื้อขึ้นหกหน่อยนะไม่กูหลอกตีประดับ เป็นไงล่ะโดนหลอก <laughs> คุยกับใครวะเนี่ย เออขึ้นหกมาแล้วขึ้นหกมาแล้ว ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ดังปั๊บเลย ถ้าเป็นตัวของตัวเองเล่นของทองนี่ผมต้องตีบวกอีกกี่ชาติถึงจะติดแล้วเนี่ย อีกกี่ชาติกว่าจะเก็บตังค์ตีได้ ปึ๊บ ปั๊บกดปั๊บ ติดนั่นแหละกดเลย แม่เดี๋ยวเราค่อยออกมาตีใหม่ดีกว่าไหมไม่กูกดเลยแล้วกัน เสื้อหกไปแล้ว คุณต้องเต้นโกโกวาเหรอ โกโกวาเหรอได้ได้ได้
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
นั่นแหละ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
กูไปแล้วจังหวะนี้ไปครับปุ๊บ เย็นแค่โกโกวาบวกหกกัน
ชุดโกโกวาที่หนูอยาก
โกโกวา มาเฉยโกโกวากูโกโกวาขึ้นเจ็ดไปลูก
มาจากที่ไหน
อีกทีเดียว โกโกวาที่หนูอยากใส่ ปุ๊บ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
พอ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 ที การตีบวกมันทำให้เราเก่งลงไม่ฮะไม่ใช่ ถ้ามันลดนะเด็กมึงต้องขึ้นเจ็ดนะครับ ไป เออขึ้นมากดรัวไป หืม เด็กไป สูตรรัวไม่ไหวว่ะ มึงจะสลับกันลงทำไมเนี่ยปืบ มึงสองชิ้นนี่แหละไม่ขึ้นทันทีใช่ปะ ขึ้นมา ปั๊บ ทีนึง มันเหลืออีกทีนึงนะผมเหลืออีกทีนึงขออีกทีเดียวสุดท้าย สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เพชรหมดแล้วจ้าบวกเจ็ดที่หนูอยากได้ โอเคส่วนอันเนี้ย ส่วนอันเนี้ย stamina ไม่พอวะเอ้ยพอพอมาครับคลิกสุดท้าย ตอนแรกว่าจะไปออฟแมวด้วยนะแต่แบบ เอาคลิกสุดท้ายแล้วไปออฟแมวดีกว่าวะ รอบสุดท้ายนะครับผมจะจะพเผด็จศึกขึ้นบวกเจ็ดแล้วเว้ย เจ็ดมาเว้ย รู้สึกได้ ปึ๊บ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  ไป โอ้โห ขากบขึ้นบวกเจ็ดมาอันเดียวเนี่ยนะ โอ้โหงบเท่าไหร่เมื่อกี้สองล้านเพชรฟ้ากับ โกโกวาไม่ใช่สองล้านเพชรแดงนะครับสองล้านเพชรแดงกับสิบคลิกมันซ่อมยากเลยวะเอาไงดีวะไปออฟแมวดีกว่าไป ไปออฟแมวคลิกแก้สุดท้ายอะแก้สุดท้ายแก้ครั้งสุดท้ายนะ ใครนะครับที่กำลังหาเกมเล่นนะครับที่คลายเครียดเป็นเกมเก็บเวลนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับ นะครับเรามีมือถืออยู่ข้างเครื่องหนึ่งนะครับ หางานทำนะครับอย่าอย่าเล่นเลยนะครับหางานทำดีกว่า โอเค สองคลิกสองคลิก นี่สองคลิกมันจะขึ้นเหรอวะ ไปไฟมาไฟเจ็ดไม่เอา แปดไป อืม บานปลาย บานปลายยังหนัก ปั๊บ อือ ไฟไป โกดอีกแล้วไม่เอาทุกธาตุยกเว้นธาตุไฟ จบด้วยธาตุไฟ สวย ดอกสุดท้าย โล่ง โล่งตรงไหนเนี่ย damage หายไปโคตรเยอะเลยเนี่ย จากบวกหกเหลือบวกสี่จากบวกหกเหลือบวกห้าแต่ว่าได้ไฟมาว่ะใครที่สนใจที่จะเติมเกมนะครับใครที่หัวร้อนกับการตีบวกแบบผมนะครับผมก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยร้าน overtopup นะครับสุดแท้แล้วแต่ว่าเราจะเติมหรือไม่เติมแต่ก็เป็นแพ็คที่ถูกมากๆแพ็คใหญ่จาก สามพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับก็รีบไปใช้บริการกันได้ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับผมขอบคุณคุณฟรีมากครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ เละฮะเละฮะ ขอบคุณมากครับคุณฟิล์มเดี๋ยวไปตีตัวผมต่อดีกว่า ไป